เดี๋ยวพามาส่องใกล้ๆของตัว โคมัสึ ซีน๊อค จี สอง เค ตัวนี้ดูนะฮะ ส่องใกล้ๆดู ตัวนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็คือตัวกรองอากาศนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ เพราะว่าของเดิมมันแตก แต่เครื่องนี้แน่นปึกเลยพี่น้อง เนี่ย จี สอง เค ปึ๊บ อ๋อ กล้องอยู่นี่นี่ว่า ตัวเนี้ยทำไมเป็นสีส้มรู้ไหมฮะ เพราะว่าคูโบต้าซื้อไป เดิมเนี่ย จี สอง เค มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ถังบน เบนซินสองจังหวะยี่สิบหก ซีซี นะพี่น้อง พอคูโบต้าซื้อไปเขาเปลี่ยนรหัส เปลี่ยนรหัสเป็น เค ซี สองหกศูนย์ เอฟ Made in Japan นี่ฮะ ปึ๊บ คูโบต้า ตัวนี้ ได้ <coughs> ความแน่นของเครื่อง ได้ความเดิมของเครื่อง มือเร่งเปลี่ยนให้เป็นลักษณะแบบบีบปล่อยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับ มีเพิ่มเติมแค่กองที่มันแตก เอ่อ น้ำหนักอยู่ประมาณ ห้ากิโลตัวนี้นะ เป็นถังบนที่น้ำหนักไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ยี่สิบหก ซีซี แล้วก็มาพร้อมกับความ ความแข็งแรงความถึกอ่ะ อืม ถ้าพี่ต้องการถังบนน้ำหนักเบาแล้วมันถึกนะ มันจะมีอยู่ไม่กี่รุ่นหรอกที่ให้เราเล่นน่ะ ก็มีโคมัสึ ชินไดว่า เคียวริสึ โคมัสึ ซีน็อกก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ พี พี เอฟ ซี ของเราโซนทางใต้นะครับ จะซื้อเยอะมาก จะเอาไปลุยกันเยอะนะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเดินเบาดูนะฮะ เครื่องแน่นครับ ดึงทีเดียวก็ติด แต่ว่าอ้าวมาละ คนสตาร์ทมาละ มานี่เลยนะครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เมื่อกี้ไปล้างน้ำเนาะ อ่ะลุ้นดู พี่โหดลองสตาร์ทดู เอาโช้คขึ้นละ ล็อกเร่ง หลบก่อน นี่ติดปุ๊บ เอาโช้คลงพี่น้อง อ่า ดับเครื่องก่อน อ่ะ สตาร์ทใหม่ทีนี้ เครื่องแน่นๆ ป้อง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 เลยฮะ ทีนี้เอาไงล่ะ กิจกรรมมันจะขายสอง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 ก็ไม่ไหวเดี๋ยวขาดทุน เอาสาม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 แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะ วัน วันเดียวนะพี่น้อง สวัสดีครับ